Nerd Review.
มึงแน่ใจใช่ไหมว่าโลกหลังความตายมีจริง กูจะเป็นคนฆ่าเบย์
วันนี้นะครับก็
คุณด้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอ้ามครับก็วันนี้เราจะเหมือนสถานีวิทยุนะครับ
ครับก็
<laughs> ไม่มีภาพนะครับมีแต่เสียงนะครับ
ไม่มีภาพนะฮะ
นะฮะอ่ะนะครับก็วันนี้นะครับหลักๆนะฮะประเด็นแรกที่เราจะคุยกันก่อนเลยก็คือหนังไทยที่กำลังมาแรงสุดๆณเวลานี้นะครับของ
โอเคครับ
GDH นะครับใน Netflix นะครับก็คือ
ครับ
Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีนะครับวันนี้ด้วยความที่ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะดูกันไปพอสมควรแล้วฉะนั้นเราสองคนไม่รอช้านะครับ spoil นะครับบอกไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณอ้ำก็มีเรื่องอัดอั้นอยากคุยผมเองก็มีเหมือนกัน
ครับ เอาจริงๆเนี่ยคือมันจะบอกว่า
อืม
spoil ก็ไม่ใช่เพราะผมพูดจริงๆนะ
อ่าฮะว่า
อ่ะรีวิวเลยแล้วกัน Ghost Lab นะเป็นผลงานการกำกับของ
ครับ คุณก๊อฟปวีณภูริจิตปัญญานะครับ
เขาเคยทำอะไรมาเขาเคยทำอะไรมา
ก็คือถ้าเกิดเป็นหนังยาวเขาเคยทำ Body 69นะครับแล้วก็จะมีหนังสั้นที่เขาทำกับทาง
ครับ
GTH นะครับตั้งแต่ตอนเป็น GTH อยู่ก็คือ4แพร่งกับ5แพร่งนะฮะก็
อ่ะประมาณนี้นะก็เป็นผู้กำกับที่มีผลงานระดับหนึ่งถูกไหมฮะคราวนี้เนี่ยไอคนเขียนบทเป็นใครครับคนเขียนบทเป็นใคร
ครับ ถูกต้องครับ เขาก็คือคุณก๊อฟปวีณกับทีมงานของเขานั่นแหละครับคุณ
ทำไมพี่เขียนบทแบบนี้
อันนี้เอางี้ผมถามคุณ
อ่ะ รีวิวเลยนะฮะ
อ้ำก่อนคุณอ้ำเคยดูBody 69มาหรือยัง
เคยดูผ่านๆอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่าฮะ
แต่เห็นว่ามันเป็นหนังที่ไม่ได้แย่นะถือว่าหนังที่โอเคคราวนี้เนี่ยอ่ะเรามากลับมาเรื่องนี้ก่อน
ใช่
Ghost Lab นะครับมีความตั้งใจที่
ครับ
ดีเพราะว่าตอนที่เปิดตัวอย่างหนังเนี่ย
ครับ อือฮึ
เรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เขาพยายามที่จะขายฝันเราอย่างเช่นเรื่องของการเอาวิทยาศาสตร์มาผสมกับผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แล้วก็พยายามที่จะ up production ของหนังไทยขึ้นไปแบบตีบวกแบบสไตล์นาดาวอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
คราวนี้ด้วยความที่ทาง GTH เนี่ยพยายามที่จะอัปเกรดหนังไทยเรื่องนี้ขึ้นมาให้กลายเป็น phenomenal ระดับหนึ่งเลยนะครับก็ทำให้ภาพยนตร์เนี่ยเราแยกเป็นประเด็น
ครับ
production design หนังเรื่องนี้เนี่ยทั้งแสง lighting การวาง cinematography หรือว่าการวางมุมกล้องอะไรพวกนี้นะฮะถือว่าเป็นการทำงานที่ถือว่าเจ๋งมากๆ
อือฮึ
ถือว่าชื่นชมเป็น standard แบบเดียวกับฮอร์โมนแบบเดียวกับแนนโนเลยก็คือ
ครับ
standard production ที่ดีมากๆคราวนี้เนี่ยสิ่งที่มีปัญหาที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือการตัดต่อแล้วก็การเล่าเรื่องทั้งหมดรวมถึงบทละครด้วยสรุปคือทั้งเรื่องนั่นแหละ
อือฮึ
นะฮะ บ้งมันทั้งเรื่องเลยนะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องย่อนิดเดียวก็คือเป็นหมอสองคนนะครับหมอสองคนนำแสดงโดยน้องต่อนะฮะกับน้อง
ไอพาริส
ไอซ์พาริสนะฮะ
อ่าฮะ
น้องต่อกับน้องไอซ์นะฮะซึ่งเป็นเขาเรียก rising star ของทางนาดาวกันนะฮะเขาก็เลยเป็นหมอที่เกิดอยู่ดีเกิดเขาสงสัยนะฮะไม่รู้มีที่มาที่ไปไงนะฮะสงสัยเฉยเลยนะฮะสงสัยว่าผีเป็นยังไงนะฮะผีมีจริงหรือเปล่านะฮะจากอุบัติเหตุที่ตัวเองไปเจอตอนตู้กดขนมนะฮะแล้วก็ไปเห็นว่าอ๋อมีผีอยู่ตรงนั้นนะฮะเต้นเขาเรียกนะเต้นท่าชาวล็อกอยู่นะฮะผงกหัวประมาณ35นาทีนะฮะ
ครับ โยกหัวอยู่
เราก็เลยรู้สึกว่า
อ่า
เนี่ยคือการที่เขาพยายามที่จะเปิดองค์แรกของหนังด้วยการปูเรื่องนะฮะว่าหมอคนนี้เป็นยังไง background ยังไงหมอคนนี้เป็นยังไง background ยังไงนะฮะแล้วอยู่ดีๆหมอสองคนก็จับมือกันเพื่อให้ทำวิจัยนะฮะโดยที่ไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆทั้งสิ้นนะฮะว่าพวกมึงจะว่างขนาดนั้นในการทำวิจัยนะฮะจริงๆตัวละครสองตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอก็ได้แต่ดันเอาไอเดียของการเป็นหมอเข้ามาผนวกเพื่อที่จะโยงไปเรื่องอื่นๆก็เลยทำให้เกิดการอยู่ดีก็ไปเข้าตึกร้างนะฮะแล้วก็ทำวิจัยนะฮะตึกที่ไม่ห่างจากตึกโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ทำวิจัยแบบนั่งอัด
อืม
YouTube นะฮะแล้วก็พยายามที่จะเล่าให้ทุกคนฟังว่างานวิจัยบันทึกเป็นยังไง1 2 3 4โดยที่พูดตรงๆเลยนะคนเขียนบทไม่มีความเข้าใจในกระบวนการการทำวิทยาศาสตร์หรือการทดลองใดๆเลยด้วยซ้ำและไม่เห็นเลยในหนังเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยที่เป็นวิทยาศาสตร์ยกเว้นคำพูดเก๋ๆที่อยู่ในหนัง
อืม อ่าฮะ
wording อย่างเช่นแบบเซิร์นอะไรอย่างเงี้ยคือวิทยาศาสตร์เปลือกอ่ะคือการเขียนบทมันเป็นการเขียนบทของคนที่ไม่ได้เรียนวิทย์ไม่เข้าใจวิทย์และทำทดลองไม่เป็นนะฮะ
เออ อืม เข้าใจ
นี่คือเรื่องที่บ้งที่หนึ่งแล้วมันหงุดหงิดมากเพราะว่าเวลาคุณเริ่มต้นหนังด้วยการบอกว่านี่คือ Ghost Lab นะครับนี่คือการทดลองที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์งาน artwork ตัวโปสเตอร์ตัวอะไรทั้งหมดเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะคุณจะเห็นได้ว่าเขาพยายามจะล้อเลียนกับอะไรความเชื่อความจริงวิทยาศาสตร์พิสูจน์นู่นนั่นใช่ไหมฮะ
ครับ
คืองาน marketing ของภาพยนตร์เรื่องนี้มันหลอกให้คุณเชื่อไปแล้วว่าการที่คุณเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้คุณจะเห็นอ่ะอย่างแรกเลยคุณจะเห็นเรื่องของการพิสูจน์ผีด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์แต่หนังเรื่องนี้ไม่ให้สักหลักการเลยแล้วมีอันนึงที่ผมบอกเลยประสาทแดกมากอ๋อฉันต้องตกอันตรายใช่ไหมแกถึงจะโผล่เข้ามานี่คือทฤษฎีมึงบ้าหรือเปล่าไม่มีนักวิทยาศาสตร์ที่ไหนเขามานั่งคิดอะไรแบบนี้หรอกบ้าประสาทนี่คือวิธีคิดที่โง่มากๆในการเขียนบทแล้วผมบอกเลยนะถ้าจะทำงานที่มัน ambitious แบบนี้นะผมแนะนำนะจ้างนักวิทยาศาสตร์มาสักคนแล้วนั่งคุยเขาไปเลยเฮ้ยลองทำวิจัยให้ผมดูหน่อยว่า ผีเนี่ยมันพิสูจน์ด้วยอะไรได้บ้างคุณ list มาเลยถ้าผมจะเล่านะผมขออีกนิดนึงเดี๋ยวผมยกให้คุณได้ละ
อืม
ถ้าผมจะเล่าอีกนิดนึงนะว่าผมรู้สึกหงุดหงิดตั้งแต่30นาทีแรกนะคือแบบเฮ้ยปู motivation มาแย่มาก
อืม
ถ้าผมจะแก้หนังเรื่องนี้นะเอาแบบแก้ที่ cutting นะแก้ตัดต่ออย่างเดียวนะผมจะเปิดมา แล้วให้มันทดลองเลยแล้วผมจะเอาหัวข้อการทดลองอ่ะมาแปะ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 แล้วให้เป็นหมุดในการที่คุณจะตัดหนังเรื่องนี้เพื่อให้เราอ่ะเห็นว่าไอพาริสเนี่ยมันใช้วิธีทุกวิธีแล้วในการที่จะทำการทดลองไม่ใช่แค่ไปคุยกับคนในพื้นที่คือมันไอคุยในคนในพื้นที่นี่คือมัน
อือฮึ
market research เว้ยเหี้ยมันยังไม่ใช่วิทยาศาสตร์เลย
อือฮึ
มึง sample ยังไง หรือไปตามสถานที่แล้วตัดเป็น montage อะคือมันเสลอมากคืออันนี้คือเข้าใจว่าต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการออกโลไง
อือฮึ
แต่คือมันก็ยิ่งห่วยอะคือเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
คือคุณฉาบฉวยอะคุณพยายามจะเล่นอะไรที่มันแบบมีวิธีคิดมีหลักมีการอะแต่คุณใช้วิธีการเล่นที่มันตื้นเขินอะ
อือฮึ
มันตื้นมากแล้วคือคุณคาดหวังว่าคนแม่งจะตื่นเต้นไปกับการ cutting montage ของคุณน่ะคุณเห็นป่ะมี montage โคตรเยอะ montage คืออะไรคือการตัดวิดีโออ่ะมาเพื่อให้ เรื่องที่เกิดขึ้นในระยะเวลายาวๆอ่ะมันเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆแล้วประกอบเฟรมคุณเห็น montage เยอะไหมเยอะชิบหายเลยคือมันเอามายัดในเรื่องแบบยัดเยียดมากอ่ะแล้วมันขึ้นอยู่ประมาณองค์หนึ่งไปองค์สองมั้งประมาณช่วง
อือฮึ
gap ตรงนั้นน่ะแล้วจุดที่มันเปลี่ยนเลยอ่ะมันมีคนยิงตัวตาย พอมันมีคนยิงตัวตายปุ๊บคือ
อือฮึ
tension หรือว่าความตึงเครียดของสถานการณ์ที่เขาเขียนบทให้ตัวละครสองตัวละครนี้มันไปไม่ถึงตรงนั้นเลยเว้ยมันไปไม่ถึงแบบที่เราไม่สามารถเชื่อได้เลยว่ามันจะต้องอยากรู้ถึงขั้นว่ายิงตัวตาย
อืม
คือไม่มี tension ตรงนั้นเลยเว้ยแล้วเหมือนกับผู้กำกับผมไม่รู้ผู้กำกับเขาใช้วิธีคิดยังไงในการเอาบทแบบนี้ออกมาทำอ่ะคือบิ้วไม่ถึงเข็นไม่ไปถ้าสมมติว่าเมื่อกี้เล่าให้ฟังก็คือตัดแก้คืออะไรคือเปิดมาทำทดลองไปเลยทดลองมาสักพักแล้วการ exposition อ่ะหรือว่าการเล่าว่า background ของสองคนนี้ทำไมอยู่ดีสองคนนี้มาทำทดลองก็เล่าไปเลยไม่ต้องเจอไอ้ผีผยกหัว35 ครั้งก็ได้เล่าไปเลยว่าต่ออยากเจอแม่ไอซ์อยากเจอพ่อจบ
อืม
คืออย่างนี้มันยัง strong กว่าเลยคุณไปให้เวลากับการเหมือนกับความสัมพันธ์ของคนที่สูญเสียใครสักคนไปในเวลาที่ตัวเองไม่สมควรจะสูญเสียแล้วตัวเองก็เลยต้องการทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่จะหาทางกลับไปคุยกับวิญญาณให้ได้อะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
เฮ้ยอย่างเงี้ยมันยังโอเคกว่าเลยแต่นี่คือแบบองค์หนึ่งก็บ้งใช่ป่ะองค์หนึ่งบิ้วเราไม่ถึงนะจังหวะพอยิงปุ๊บเข้าองค์สองปุ๊บองค์สองก็เล่าอะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมด
อือฮึ อือฮึ
แล้วคือแบบการสื่อสารอยู่ดีเฮ้ยมึงก็ดุเดือดขึ้นมาอยู่ดีมึงก็ทำกับโอ้โหแล้วคนก็บอกว่าโอ้นักแสดงปังมากเฮ้ยถ้าไม่ใช่ต่อแล้วเป็นคนอื่นเนี่ยจะพูดว่านักแสดงปังมากผมยังคิดอยู่เลยเพราะผมรู้สึกว่าโวยวายทำไม พวกมึงเล่นอะไรกันอยู่ลูก <laughs> คือมึงโวยวายกันทำไมแล้วสุดท้ายกูไม่รู้สึกว่ามึงจะต้องโวยวายอ่ะ
<laughs> เออ อ่าฮะ
แล้วสุดท้ายแม่งก็เข้าอีหลอบเดิมคือมึงอยากจะเป็นหนังผีสไตล์หนังผีไทยอ่ะคุณด้า
อือฮึ
คุณรู้สึกใช่ไหมตอนท้ายๆอ่ะคือผมรู้สึกแบบมึงไม่จำเป็นต้องโกรธเพื่อนมึงขนาดนั้นเอาตรง
เออ อืม
โอ้โหไม่รู้จะด่าแล้วคือเนี่ยเสียเวลามากแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเหมือนคุณด้าแม่งหลอกผมมาให้มาดูอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าแบบโหนี่คือหนังที่ห่วยแตกมากแล้วไม่เคยคิดว่าจะเจออะไรห่วยแตกขนาดนี้ผิดหวังแบบ
และ อ่าฮะ
Somersault อ่ะถ้าทำหนังห่วยขนาดนี้แล้วบอกตัวเองจะไปรวมกับค่ายเกาหลีทำนู่นทำนี่นะเลิกเถอะ
เละคืออย่างนี้ตอนแรกอ่ะหลังจากที่ผมดูจบอ่ะผมมีความรู้สึกหนึ่งผมมองว่า
เออ
ทางที่หนังทำเนี่ยมันลงเอยในจุดที่ส่วนตัวผมไม่ถึงกับผิดหวังผมมองว่าบางอย่างมันมีจุดขี้ใครที่ดีด้วยซ้ำแต่
อืม
มันเป็นหนังในประเภทที่พอเราใช้เวลาผ่านมาสักระยะมันจะเริ่มตกตะกอนบางอย่างมากขึ้นคือไม่ใช่ว่าผมดูจบแรกๆแล้วผมจะหมายถึงว่าผมชอบหนังเรื่องนี้มากๆนะไม่ใช่อย่างนั้นนะผมว่ามันยังมีหลุมมันจะมีบ่อมันจะมีความ
อืม
plot hole อะไรบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างเช่นเรื่องของ แรงจูงใจคืออย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเกิดว่ากันเฉพาะตอนเบื้องต้นเนี่ยผมว่า set up อะ set up ดี set up ดีของผมก็คือโอเคคุณเขียนเรื่องราวของตัวละครที่เป็นหมอ2ด้านก็คือด้านหนึ่งก็คือคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องผีแล้วก็เชื่อในหลักการวิทยาศาสตร์มากกว่าแล้วก็อ้างเซินอ้างนู่นอ้างนี่โอเคมันยังพอฟังได้ในจุดเวลานั้นส่วนขณะที่หมออีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่มีปูประวัติในการเจอผีมาแต่เด็กเจอผีเนื่องจากพ่อเสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยเจอพ่อที่เป็นวิญญาณกลับมาหาอะไรอย่างเงี้ย
เจอครั้งเดียวเลยนะ
และครั้งเดียวเราก็เลยไม่เกิดว่ามันก็คงจะเป็น
เจอครั้งเดียวเลยนะ แล้วมึงเจอตอนเด็กมากเลยนะแล้วมันส่งผลกับชีวิตมึงยังไงมึงก็กลายเป็นไอ้รูปหล่อขับรถ BM มีแฟนสวยๆแล้วก็เป็นคนดีดๆกูไม่เห็นรู้สึกว่าสิ่งที่มันเล่าเนี่ยมันสอดคล้องกับความทะเยอทะยานในการหาผีของมันเลย
เอ๊ะเหมือนคุณด่าผมหรือเปล่าวะเนี่ย
เรามึงถ้ามึงบอกว่า set up ตัวละครดีเนี่ยกูก็จะพูดอีกว่าไม่ make sense
ยังพูดไม่จบเลยคุณใจเย็นสวย
เออ อ่ะก็โมโหอ่ะต่อ
คือ ก็จุดตั้งต้นมันโอเคสำหรับผมมาจุดตั้งต้นมันโอเคแต่
เออ
พอถึงจุดขมวดหลายๆอย่างอ่ะเรารู้สึกได้เลยว่างานมันลนงานมันรีบแอบลวกอยู่ประมาณนึงเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใช้ความรู้สึกดูจบครั้งแรกเนี่ยมันจะมีจุดที่พอใช้ได้พอชอบอยู่ถ้าเกิดเป็นงานเทคนิคโอเคไม่ติดอะไรนะฮะ CG ก็ถามว่าดีมากไหมก็อารมณ์เหมือนกับ <laughs> ที่เราเคยคุ้นๆกับงานใน Body 19แหละอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพัฒนาการขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่คิดอะไรมากมายหรอกก็โอเคตามนั้นแหละเพราะผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรตรงนี้มากมายอยู่แล้วนะแต่ที่ผมคาดหวังอ่ะผมอยากสนใจตรงไหนรู้ไหมผมสนใจเรื่องของการแสดงเพราะผมตอนที่ผมดู React ที่ผมทำ React อ่ะผมบอกว่าไอการแสดงของสองคนนี้น่าสนใจเพราะว่าโอเคต่อเนี่ยตอนนี้เขาก็วางตนเป็นนักแสดงในสายที่เรียกว่าก็พอจะสามารถไปช่วงชิงรางวัลกับใครเขาได้เอางี้ดีกว่าส่วนไอซ์พาริสเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเด็กอาจจะยังเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ก็มีวี่แววมีฝีมือฝีไม้ลายมือในการแสดงที่ดีสำหรับผมว่าถือว่าดีเพราะเท่าที่ผมดูในหลายๆผลงานนะอะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราวัดกันในตอนหน้างานตอนดูตัวอย่างตอนนั้นเราคิดว่าเราคงได้เจอหนังแนวสยองขวัญปนดราม่าแล้วก็มีเรื่องราวที่พูดง่ายว่าไปสำรวจในแง่ของ emotional การจัดการเพื่อที่จะค้นหา ค้นหาผีให้เจอและอาจจะสะท้อนไปถึงการค้นหาตัวเองด้วยในอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคไอโดยพล็อตโดยวิธีการของGhost Lab เนี่ยมันไปทางนั้นแหละแต่พอเรามาค่อยๆคิดละเลียดละเลียดกับมันผ่านไป2วัน3วันเราเริ่มพบแล้วว่ามันมีจุดบางอย่างที่มันเริ่มตะขิดตะขวงใจขึ้นมาเรื่อยๆ
มึงต้องใช้เวลา 2-3 วันเลย
เอ้าหนังบางเรื่องมันอาจต้องใช้เวลานิดนึงคือ setup อะสำหรับผมอะยังถือว่าปัญหายังไม่ได้แบบเยอะแยะมากพอมาดูในช่วงขององค์ที่2ช่วงกลางเรื่องเนี่ยตอนดูจบครั้งแรกไอ้ตอนดูจบแรกๆเนี่ยยังถือว่าใช้ได้อยู่แต่พอเนี่ยแหละไอ้ตรงจุดนี้แหละพอมานั่งคิดดีๆอีกทีนึงเราจะเริ่มเห็นแผลมากขึ้นเริ่มเห็นความแบบอยู่ดีๆมึงก็ปุ๊บปั๊บไปของตัวละครของไอซ์พาริสอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม เออ
ตอนแรกเราซื้อในแง่ของการสร้างเซอร์ไพรส์กับคนดูแต่พอมาคิดถึงเหตุและผลบางอย่าง
เอออะไรมึงซื้ออะไรสร้างเซอร์ไพรส์เล่าก่อน
ตัวละครของต่อเนี่ยหลังจากสูญเสียแม่ไปก็คือทางพี่สุขวัญใช่ป่ะ
อืม
พอสูญเสียแม่ไปก็เกิดอารมณ์น้อยนู่นนี่นั่นแม่กลับมาหาแล้วแม่ก็ออกมาพูดว่าแบบอะไรสักอย่างซึ่งต่อไม่ได้ยินพอต่อไม่ได้ยินปุ๊บต่อก็เลยใช้ความรู้สึกว่าถ้างั้นกูก็ต้องข้ามไปยังโลกนั้นเพื่อที่อยากจะไปรู้ว่าแม่กูต้องการพูดอะไรกับกูกันแน่คือต่อเหมือนตัดสินใจแล้วว่าต่อคงจะฆ่าตัวตายเพราะว่าต่อไม่มีพะวงไม่มีกังวลอะไรต่อโลกเพราะต่อมองว่าต่อมีแม่คนเดียวแล้วสูญเสียแม่ไปฉะนั้นแล้วกูก็ไปกับแม่ด้วยดีกว่าแล้วก็นี่แหละอย่างที่บอกอะอารมณ์เหมือนค้างคาใจอะซึ่งตอนนั้นผมไม่คิดไงผมก็คิดว่าโอเคเหมือนกับว่าตัวละครมันคงรักแม่มากแหละอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งพอเอาปืนปากเอากระบอกปืนเจาะเข้าปากใช่ไหมเพื่อที่จะฆ่าตัวตายใช่ไหมถึงเวลาเหมือนกับว่าอยู่ดีก็ flashback ย้อนกลับไปแล้วนึกขึ้นมาได้ว่าอ๋อแม่พูดคำว่านี่ลูกทำอะไรอยู่หรอแล้วอยู่ดีแม่
เออไม่ใช่นี่ลูกทำอะไรอยู่ลูกมันต้องแบบ
เออ นี่ลูกทำอะไรอยู่วะเนี่ย
มึงทำเหี้ยอะไรกันนะ
มึงทำเหี้ยอะไรกันนั่นแหละแต่เป็นพี่สุขวัญไงเขาเลยไม่พูดเหี้ยไง <laughs> ใช่ป่าวะ
เออโอเคแล้วไงต่อ
ไม่รู้นะมันเหมือนต้นสติแหละเฮ้ยกำลังทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแม่งฉุกคิดอ้าวเหี้ยกูก็เลยแบบไม่ฆ่าตัวตายแล้วพอไอซ์พาริสเข้ามาเว้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอเคถ้าเกิดเราย้อนความไปนิดนึงไอซ์พาริสเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะมาสู่สถานการณ์ที่ต่อจะฆ่าตัวตายแล้วสุดท้ายไม่ฆ่าตัวตายเนี่ยวันก่อนไอซ์พาริสเนี่ยนั่งดูอะไรนะคลิปเหมือนกับรายการข่าวใช่ไหมกับแฟนเขาก็คือที่เล่นโดยน้องนิชานะก็นั่งดูข่าวแล้วก็มันก็มีข่าวของคนที่แบบว่าทำภารกิจเสี่ยงตายก็คือปีนเขาอะเนาะปีนเขาโดยที่ไม่ใช้สลิงเขาเรียกว่าอะไรปีนเขาด้วยมือเปล่าอ่ะก็คงคิดว่าโอเคพอคิดในแง่ของmention
ครับ
ตรงนั้นอ่ะเขามองกันว่าโอเคเฮ้ยถ้าเกิดเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่การฆ่าตัวตายถ้าเกิดมันทำแล้วมันคุ้มกับที่เสี่ยงเนี่ยมันก็น่าจะลองอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ตัวละครเนี้ยพอถึงจุดพลิกผันแทนที่ต่อจะตายต่อไม่ตายกลายเป็นว่าไอ้ไอซ์เนี่ยเอาปืนจ่อตัวเองแล้วตายแทนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม
ซึ่งโคตรไม่ make sense โคตรไม่ make sense มึงดู
อ่ะ
Flatliner ยังมึงดู Flatliner ยัง
ตอนนั้นอะ เอาซีซั่นเอาไม่จะบอกว่าเอาปีไหนเอาปีล่าสุดไหม
ภาคไหนก็เหมือนกันน่ะภาคไหนก็ตายเหมือนกัน
ถ้าปีล่าสุดเอาจริงผมไม่ชอบ
ภาคไหนก็มึงมันเป็นหม แล้ววิธีการตายเนี่ยด้วยวิธีการใช้สมองหมอเนี่ยมันไม่ได้ยากนะมันไม่ต้องยิงตัวเองนะฉีดยาตายแล้วก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาดิ
อือฮึ เออก็นี่แหละเอาจริงๆผมคิดในมุมนั้นอยู่ไม่ใช่อะไรนะแต่ตอนนั้นด้วยความที่เหมือนกับหนังอาจจะยังโฮผมได้บ้างอะนึกออกไหมพอมันโฮผมได้อยู่มันมีคำถามนะแต่ก็คิดซะว่าโอเคอะ
อืมได้ต่อ
รอดูก่อนว่ามันจะพูดอะไรต่อไปอ่ะพอมันเกิดจุดที่เรียกว่าจุด twist จุดนั้นโป้งเข้าไปใช่ป่ะตรงนั้นน่ะถ้าเกิดว่าความเซอร์ไพรส์เนี่ยมันสร้างกับเราได้เพราะเราไม่ทันคิดว่ามันจะมีจังหวะแบบนี้นึกออกไหมแต่ในแง่แรงจูงใจโอเคมันอาจจะให้บางมากแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ให้อะไรเลยนึกออกไหมจากการดูคลิปของคนที่ทำภารกิจปีนเขาอะตรงนั้นแหละเลยผมเลยแบบไม่ยังไม่คิดอะไรมากแต่พอวันนี้ขณะปัจจุบันเนี่ยมานั่งคิดมันก็ยังอ่อนเกินไปว่ะ
อืม อืม โหคุณมันอ่อนตั้งแต่มันผูกความสัมพันธ์คนหลายคนแล้วไอซ์เนี่ยกับต่อเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยคนรอบข้างเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ
เออ อืม อืม
ไอซ์เนี่ยมันมีเมียมันมีแม่มันมีน้อง
อืม อ่าฮะ
ต่อมันไม่มีใครแต่คนที่มีความสัมพันธ์มากที่สุดการยิงตัวตายมันไม่ make sense แล้ว
อืม
มันไม่ make sense เลยแล้วมึงไม่ได้มีประเด็นอะไรกับคนอื่นด้วยมึงไม่ใช่คนที่เล่นยาแล้วหลอนแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีหาอะไรเลยในชีวิตมันไม่ใช่ไงมึงคือคนที่มีอะไรให้เสียเยอะมากในชีวิตแต่มึงดันยิงตัวตายแบบไม่คิดอะไรเลย
เออ เอางี้
คือมันไม่ make sense ตั้งแต่แรกเลยเว้ยแล้วหนังมันไม่ได้โฮกูเลยเว้ย
เออเออรู้รู้ รู้ ก็นี่แหละผมเลยบอกว่าถ้าเกิดมองในแง่ twist point ถ้าเกิดดูความรู้สึกแรก react แรกเนี่ยโอเคช็อกงงแต่พอมาคิดต่อๆกันมาเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วว่าเออแม่งอะไรวะทำเพื่ออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจากไอ้จุดนี้แหละผมก็เริ่มดำไปสู่จุดที่เริ่มมองเห็นตรรกะบางอย่างที่มันล่มสลายเยอะขึ้นไล่เรียงมาจากอีกจุดนี้แหละแล้วหลังจากนั้นมันก็แทนที่คุณจะไปเล่าหนังให้มันอยู่ในโทนเดิมอ่ะมันกลายว่าคุณพลิกโทนไปเลยคุณไปเล่าอีกโทนหนึ่งอารมณ์เหมือนกับว่าจะมีความเป็นโลกแฟนตาซีขนาดนั้นนึกออกไหม
เออ อืมไม่ใช่มันจะไปเป็นไอ้นี่มันจะไปเป็นหนังผีไทยเนี่ยแหละหนังผีวัยรุ่นไทยเนี่ยแหละ
ไม่หนังผีไทยๆเนี่ยแหละใช่โอเคไอวิธีการลงเอยมันประมาณนั้นเออแล้วพอฉากสุดท้ายอะนึกออกไหมมันทำให้ผมตอนแรกอะผมไม่ได้คิดอะไรแต่พอมานั่งคิดดีๆแล้วปรากฏว่าเฮ้ยหนังมันหลุดจากจุดตั้งต้นของมันไปไกลเลยอยู่อะ
มันต้องการแค่นั้นแหละ เหมือนผู้กำกับคนละคนนะเอางี้ดีกว่า
เออมันก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้อะแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าเอางี้ผมพูดงี้ก่อนผมมาเพิ่งย้อนไปดูงานของพี่ก๊อฟปวีนอีกรอบหนึ่งก็คือบอดี้29เนี่ยดูรอบแรกรอบ2แล้วก็มาดูที่ดูใน Netflix อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะมาดู Ghost Lab เนี่ยคือผ่านมาหลายๆปีเนี่ยถามว่าหนังมันเลอะเทอะขึ้นไหมใช่มันเลอะเทอะขึ้นมันมีหลายๆอย่างที่ผมว่ามัน make sense แต่พอมานั่งคิดว่าจากวิธีการของเขาจากจุดตั้งต้นตอนทำ Body ศพ19เนี่ยไปสู่จุดปลายทางเนี่ยวิธีการเล่าเรื่องทุกอย่างเว้ยมันยังสามารถ control tone ของหนังยังสามารถสรุปธีมของหนังได้แล้วก็มีฉากจบที่เรารู้สึกว่ามันเป็นฉากจบที่โอเคที่ดีสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วอะไรอย่างนี้แต่พอมาดูก้อนของ
อืม
Ghost Lab เนี่ยแม่งคนละอารมณ์กันนึกออกไหมอย่างที่ผมบอก setting ดีเว้ยตอนกลางเนี่ยมันเริ่มจะแปลกๆแล้วพอเข้าท้ายเนี่ยเหมือนดูหนังคนละเรื่องอ่ะพูดง่ายๆถ้าผมให้ก่อนนะตอนนี้ผมให้6เต็ม10
ให้คะแนนเลย โอ้โห คุณด้าโคตรปล่อยเกรดผมให้ 1.5 เต็ม 10
นี่คุณแต่คุณ
ผมให้อย่างเดียวผมให้ production ผมให้คะแนนคุณทีม production อย่างอื่นผมไม่ให้
ไม่แต่คุณอ้ำอย่าลืมนะไอ้ที่ผมให้6เนี่ยไม่ใช่คะแนนดีเลยนะไม่ใช่แง่ดีเลยนะคุณจะลืม
ผมนี่โอ้โหตัดเกรดตีตกเลยผมคิดว่าไม่ควรเป็นหนังเลยซ้ำ
เออ